เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับพี่ชาย
เดี๋ยว สวัสดี อยู่กองถ่ายครับ
ทำอะไร อ๋ออยู่กองถ่าย
อยู่กองถ่าย ถั่วต้มนี่
VR
ใช่แล้ว
โอ้
ทำอะไรอ่ะ
นี่ถึง ตอนนี้ว่างเนี่ยตอนนี้ว่างไม่มีอะไรทำ
เอาเหรออุ้ยใส่เสื้อคอเต่าด้วย
ใช่ประเทศไทยตอนนี้มันหนาว
มันหนาวซะเหลือเกิน
<laughs> มันหนาว
สงกรานต์กูจะตายร้อนมาก
เออร้อนร้อนแบบร้อนเกินไปวันนี้ก็ไปถ่ายงานแบบกลางแดดมาโคตรร้อนเลย นี่ช่วงนี้
โอ้ยคิดถึงยังเลย
คุณหายหัวไปไหนเนี่ยฮะ
อะไรนะ
ช่วงนี้คุณหายหัวไปไหน introvert มากนะ
ผมไม่ได้หายหัวผมก็ทำงานของผมอยู่สงกรานต์ก็ทำงานครับเพราะแต่ว่าวันที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ทำงานก็ อยู่แต่ห้องนะอยู่แต่บ้านนะ
นี่ไง introvert นะเราอะ
มันร้อนไม่ไหว ฮะ
introvert นะ
นิดนึงนิดนึงมันร้อนอ่ะคุณพี่
<laughs> คนอื่นเขาคิดถึงกัน
เออนี่อยู่ไหนเนี่ยอยู่ห้องเหรอ
ใช่อยู่ห้อง ตอนนี้ไม่มีอะไรทำเนี่ยเพิ่งทำงานเสร็จ
มึงใส่คอเต่าจริงสุดยอดจริงๆใส่ช่วงนี้
ไม่ก็เมื่อกี้
นี่ มาทักทายหน่อย
แบบมันไม่มีอะไรใส่เลยมาใส่
ฮะ
เฮ้ยสวัสดีครับพี่ชายเอ้ยแป๊บนึงขอทายก่อน
ครับดีครับ
คนนี้ชื่ออะไรคน
ว่านี่คือเจเจหรือเอเจ
อะไร ลองเดา
คนเนี้ยนะคนเนี้ยเป็นพี่
เออ
เจเจอย่างแน่นอน
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเก่งว่ะ
เออแต่ว่าเจเจเติมนิฟหน่อยนะตอนเนี้ย
ตั้ง ผมมีอะไรจะมาเล่าให้คุณฟังแต่เดี๋ยวไว้เล่าหลังไมค์นะโอเคไหม
จ๋า ตามสิ เล่ามา
หลังไมค์
อะไรนะ
หลังไมค์หลังไมค์เล่าตรงนี้ไม่ได้เล่าตรงนี้ไม่ได้
ได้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 
ไม่ได้
แต่ผมคิดว่าผมดูไม่หมายถึงว่าได้ได้เดี๋ยวไปค่อยไปหลังไมค์
ไม่ อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เออ
ตกใจหมดเล่าตรงนี้ไม่ได้แน่นอนนี่คิวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฮะ
คิวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
มาร์คนี่คิวอันนี้คิวที่เท่าไหร่แล้วนะ
โอ้โหง่วงง่วงนอนง่วงนอน
42เหลืออีก
42
อันนี้เขาเรียกว่าซีรีส์มาราธอน
เหลืออีก300 คิว
เหลืออีก300คิว
ไม่
ถ่ายกันทั้งปี โอ้โห
เหลืออีกประมาณ6มั้ง5 6นะ
8 คิว
8
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ถึง
เจ็บปวด
6 คิว
เดี๋ยวต้องบินไปถ่ายเชียงใหม่ ด้วย
บินไปถ่ายอีกรอบเหรอ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ โอ้ my god
ใช่มีต่างจังหวัดอีก
โอ้โหโชคดีนะครับสู้ๆนะ
อุ้ยคิดถึงเจมีไนน์อ่ะหลังจากไลฟ์ไปนั้นก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยวันที่ไลฟ์กับภูวิน
อุ้ยมากอดมากอด อะไรเป็นไร <laughs> นี่คุณ LOL อ่ะ คุณคิดเพลงหรือยัง
คิดแล้วได้แล้วสองเพลง
อันนี้คือของคู่คุณใช่ไหมหรือว่าอะไร
ใช่ใช่ใช่ของผู้ผมเฮ้ยแต่ผมรู้แล้วว่าคุณร้องเพลงอะไรอ่ะ
คุณรู้ได้ไงผมยังไม่รู้ตัวเองเลย
ผมเก่งอันนะอันนะไม่รู้ตัวเอง
จริงๆ ไม่รู้ คือรู้ของตัวเองว่าตัวเองจะทำอะไร แต่ไม่รู้ของโฟร์ว่าโฟร์จะทำอะไร
เออแต่ผมรู้ไงว่าคุณจะทำอะไร
ผมจะทำอะไรอ่ะ
อ้าวผมพูดไปเดี๋ยวผมรู้จริงก็เท่ากับ spoil ไง
อ๋อเหรอเหรอขอ ติ๊ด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 หนึ่งได้ไหม
หมายถึงว่าอะไรของคุณอะนะที่คิดว่าผมรู้อะนะ
เออ เออไม่รู้หรอกจะบ้าเหรอ
ก็ อ่ะ สองเพลงอ่ะสองเพลงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนะ
โอเคโอเคโอเค
ถูกไหมล่ะ
โอเคโอเค
ถูกไหมล่ะ
เฮ้ยรู้จริงว่ะรู้จริง อย่ารู้เยอะได้ปะ
ว้าว
แล้วรู้ป่ะโฟร์จะทำอะไร
อะไร อะไรนะ
รู้ป่ะโฟร์จะทำอะไร
รู้ว่าโฟร์จะทำอะไร
รู้เปล่าว่าโฟร์จะทำอะไร
รู้
ทำไมรู้ว่าไม่รู้วะ
อันนะอันนะ
อาจารย์
ไอ้เหี้ย เหมือนคนบ้าแล้วนะ
อันนี้ไม่เรียกว่า spoil นะ
ไม่โฟร์ก็เต้นไงโฟร์ก็เต้นไง
เต้นเต้นก็แบบอาจจะมีปวดหัวนิดหน่อยก็เลยต้อง
เออก็เลย
ลูบหัว อุ้ยภูวินตั้งศักดิ์ยืนมาว่ะ
ใช่
อ้าวไม่ได้อยู่กองเดียวกันเหรอ
ว่างกันอีกแล้ว อยู่แต่ว่าตอนนี้ภูวินไม่รู้อยู่ไหนเพราะว่าพอดีว่าเพิ่งย้าย location มานะจ๊ะ
ย้าย location
ใช่คืนนี้ยาวๆครับผมเที่ยงคืนตีหนึ่ง
โอ้สู้ๆนะ นี่
สู้ตาย
ซีรีส์ของคุณผมว่าน่าจะถ่ายแบบคูณสองของผมอะ
สี่เกือบ50 คิวอะ
ใช่
ซีรีส์มาราธอน
ของผม 29
เท่าไหร่นะ 9ตอนแฟนผมเท่าไหร่นะ30
29
34 ได้ปะ
สาม ไม่30ต้นๆอ่ะ แต่อันนี้ My Love นี่เขา เร่งถ่ายไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีคิวไปทำงาน
เราไม่ได้เร่งอย่าพูดอย่างไรเราพูดเร่งถ่ายพูดว่านักแสดงน่ะมันมีคุณภาพต้องพูดแบบนี้
จริงก็ เลยผ่านไปได้เร็ว เหี้ยแต่ถ้าออกมาแสดงไม่ดีนะกู อุ๊ยชวนภูวินหน่อยดีกว่า
อุ้ยเออชวนมาสิ ภูวินอยู่ไหนอ่ะ เออ ถ่ายกองเดียวกันนะซีรีส์เรื่องเดียวกันโลเดียวกันแต่ว่าไม่รู้ว่าภูวิน
ว่าไงจ๊ะ
เอาตั้งอยู่ไหนเนี่ย
ไม่กักเลยเนี่ย
มึงอยู่ที่เดียวกับกูใช่ไหม
ตอนหยุด
อายนะ
มึงยังอยู่ที่เดียวกับกูใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ที่เดียวกับมึงกูกำลังจะออก
อ๋อ อ๋อลืม เดี๋ยวค่อยมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ตั้งนี่มันเท่ว่ะใส่แว่นอีกแล้ว
นั่ง นั่งกินเฉาก๊วยนมสดอยู่กำลังจะออกกำลังจะออก
โอ้โห แว่นมาสะท้อนเลยว่าคุณกำลังไลฟ์อยู่อ่ะ
อ่ะ
เออใส่แว่นดำแล้วเท่ว่ะ
อืม มันดีมันเป็นแว่นสายตา ใส่ไว้
อ่า
ทำไมคุณหล่อขนาดนี้วะ
เก๊ก
จริง
ภูมิใจวะ
เอ้า ไม่แน่นอนอยู่แล้ววะ
ไหนลองถอดแว่นสิลองถอดแว่นหน่อย
ถอด แว่นหน่อย
เดี๋ยวถอดแว่นหน่อย
โอ้ โห โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
ไอ้เจมส์สุดยอด
หล่อมาก
ไปแล้ว
ตายแล้วนี่มันเทพบุตรหรือมัน
กูมาเพื่อช็อตทองคำไปแล้วบ๊ายบาย
โอเคโอเคไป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 
อ่ะเตะไปแล้ว
มาไวไปไวด้วย
สุดยอดนะเมื่อกี้พอภูวินถอดแว่นนะเรายังซิงค์กันอยู่นะ
เออเออเออ เรายังพอได้กันอยู่เรายังไม่ขาดหาย
เออ
พี่
แล้วโชว์อื่นนะโชว์อื่นนะ โชว์อื่นใน LL อ่ะ เราต้องร้องด้วยกันนะ
หรอ
ปีเนี้ย
ผมไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เออผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันพูดไปก่อน
อ๋ออ๋อ โอเคโอเคได้ได้ แต่ใน LOL เนี่ยจะมีเครื่องดนตรีให้ทุกคนเล่นอย่างแน่นอน คุณ
อ่า
ได้จองไว้หรือยังว่าเครื่องดนตรีของคุณคืออะไร
เอาผมเล่นกีตาร์ไงผมเล่นกีตาร์เป็นอยู่อย่างเดียวพี่
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยแต่ว่าตอนนั้นที่ไปดูคอนเสิร์ตเจมส์โฟร์มันเท่มากนะมันมีซีนหนึ่งที่คุณอะไรนะเล่นไปทีละอย่างอ่ะ
นี่เขา อ๋อไอเพลงไวไลท์ใช่ป่ะที่มันเป็น loop ใช่ป่ะ
เออใช่ใช่เท่เท่แล้วก็
นั่นผมเท่อยู่แล้วผมรู้
กูไม่น่าพูดเลยกูขอตัดคำพูดนะ
เอ้าเราต้องน้อมรับคำชม
อ่า
พี่ไปนอนก่อนไหม
อ๋อ
ตาดู
ง่วงก็ง่วงหิวก็หิว
ตาดูไม่ไหวแล้ว โอ้เศร้าเศร้าเศร้าแล้วนี่คุณไม่มีแบบเรียกว่าอะไรอ่ะถ่ายซีนต่อไปเหรอ
มีแต่ว่าคือตอนนี้คือรอไนท์เลยก็เลยว่าง
ฮะ รอนายตั้งแต่5:40เนี่ยนะ
รอตั้งแต่4 โมง 4 โมงแล้วตั้งแต่4 โมง ไม่คือความจริงอ่ะเขาก็วางเบรกมาให้มันต่อเนื่องแหละแต่ว่านักแสดงเรื่องนี้ก็คุณภาพอีกไงก็แบบถ่ายเสร็จเร็วไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว คุณภาพ
แบบว่า
อีกแล้ว
cut หนึ่ง take หนึ่ง cut หนึ่ง take หนึ่งอย่างเงี้ยมันพอไงมันแบบมันเป็นความสามารถของส่วนตัวนะอืม
อืม
เสร็จแล้วครับผม
เก่ง
เก่งเหลือเกิน
ทำไมมันเก่งจังเลยอะ
เก่งเหลือเกิน
เก่งจังเลย แล้วเขาทำนายไม่ได้เหรอ
เฮ้ยผมอยาก อะไรนะ
เขาทำนายไม่ได้เหรอ
เอาดอไง คุณรู้จักพระคุณเป็นญาติกับพระอาทิตย์ปะล่ะเขาไม่บอกให้หน่อย ว่ามืดเลยตอนนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมทำแล้วคุณจะตกใจดิ
ผม มีเรื่องมาถาม
ว่า
คือตอนนั้นน่ะภูวินเมียวคลิปมาให้ดูใช่ไหม
ว่า
ที่มันจะมีคลิปใน TikTok อันนึงก็เขียนว่าก่อนจะเป็นเมียเป็นผัวมาก่อนคุณอยู่อันไหนวินนี่สตางค์หรือสตางค์วินนี่ อยากรู้
อ๋อ อันนี้ อันนี้เรื่องโพ
อยากรู้ว่าจริงๆอ่ะอยากรู้จริงๆวินนี่สตางค์หรือสตางค์วินนี่เจมีไนน์ คุณจะยิ้มทำไม
อ่ะก่อนหน้านี้นะผมสตางค์วินนี่
ฮะ ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้สตางค์วินนี่
ทำไม ทำไมก่อนหน้านี้สตางค์วินนี่บอกเหตุผลมาทำไมก่อนหน้านี้ทำไมวะ
โอ้ โหดูเล่นซาวดิ
อ่า
เล่นซาวซะห้าวเลย แต่ว่า
อ่าโอเค
ผมว่าคุณมีความแบบเรียกว่าอะไรอ่ะคือทั้งชีวิตจริงด้วยชีวิตจริงอ่ะมันเรียกว่าอะไรคุณจะเป็นคนที่ดูแลคนอื่นเก่งเป็นคนที่อ่ะ เออแต่ว่าวินนี่จะแบบออกแนวน่ารักไงออกแนวแบบ อย่างเงี้ยออกแนวที่ครูอนุเนะอะ
เออ
เออ ใช่แต่ว่าพอมาเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมเห็นที่คุณไปเล่นเล่นอะไรกันอะที่มันเป็น
VR หนู
เออเออ
VR เรื่องที่กูถ่ายเลยนะ
เออเออนั่นแหละโอ้โหคุณนี่โอ้ยแบ๊วแบ๊วเลย
เออเขาเรียกว่า น้องน้อย ด้วยบทไง
ด้วยบทเป็นน้องน้อยแต่ชีวิตจริง
ด้วยบท
ชีวิตจริง
ชีวิตจริงก็ต้องสตางค์วินนี่ไงครับ
<laughs> จำเอาไว้นะทุกคนมันคือสตางค์วินนี่หรือว่าอะไร เดี๋ยวพูดว่าสตางค์วินนี่กูโดนด่าอีกไม่เอาวินนี่สตางค์ครับทุกคน
อืม มึงนี่มันสุดยอดจริง
เนี่ยนี่ไปได้ไปเที่ยวไหนวะเนี่ยไอ้สงกรานต์อะ
ๆไม่ครับ
ไม่เลยเหรอ
ใช่ครับทำงานก็มีออกไปทำงานมีไปอีเวนต์ที่สี่ ใช่แล้วก็13กับ15ก็อ๋อไปฟิตเนสแล้วก็กลับมานอนที่บ้านครับแค่นั้น
ทำไมมัน introvert แต่วะ
ไม่ก็แบบว่าก็คนเยอะไงบางทีเราก็แบบเราเออคนเยอะอะก็เลย ฉันขออยู่ในห้องเงียบๆแล้วกันนั่งดูซีรีส์
ไม่คิดจะสาดน้ำอะไรหน่อยเลย
ในห้องก็มีฝักบัวอยู่นะ
อ่ะโอเคดีดีอุ้ย
ไม่มันมี story ก่อนหน้านั้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงนะ อุ้ยคนในคอมเมนต์บอกว่าพี่นนท์ไลฟ์อยู่
ใครนะ
พี่นนทนนท์น่ะ
มันจะไปดูพี่นนท์ไหมล่ะไปแยกย้ายกันตรงนี้ไหมล่ะ
ไปละไปละไปดูดีกว่า อ่ะไปสู้ๆนะสู้
บ๊ายบายโอเคไปกินข้าวก่อน
ๆได้เลยจ้า
บายครับไว้เจอกันนะจ๊ะ
กินข้าวอร่อยไว้เจอกันจ้ะ
Miss you so much.
บ๊ายบาย ไปนะทุกคนไปดูพี่นนท์ไลฟ์ก่อนเผื่อว่าผมจะได้เข้าไลฟ์ของพี่นนท์เขาบ้างนะเจอกันบ๊ายบาย